สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไขหรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับก็มารับชมแล้วก็รับฟังกับสามคำถามแล้วครูตอบให้ในหนึ่งคลิปนะฮะก็พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับซ่อมรถเพราะว่าครูกำลังต้องเก็บกวาดทำความสะอาดห้องห้าสอนะครับ ก็จะมีผู้บริหารระดับสูงมาตรวจเยี่ยมนะฮะก็เลยต้องทำไมฮะ ขุดอะไรนะขุดดินปลูกผักชีกันหน่อยนะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับสามคำถามนะครับ ครูก็จะตอบให้แล้วคำตอบของครูเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นคำตอบที่สิ้นสุดนะครับ เพราะว่า รถไม่ได้อยู่ตรงหน้าครูครูไม่ได้มาตรวจสอบไม่ได้อะไรนี่คือแค่วิเคราะห์ให้ หลังจากวิเคราะห์ให้เสร็จเนี่ยท่านก็จะต้องลองไปตรวจสอบดู คำถามแรกนะครับ Honda Super Cub วิ่งมาแล้วแสนกว่ากิโล ยังต้องตั้งวาล์วตามค่ามาตรฐานผู้ผลิตหรือตามคู่มืออยู่ไหมครูตอบได้เลยครับ ต้องตั้งตามคู่มือครับ อันนี้ครูพูดถึงรถเดิมนะครับส่วนท่านใดที่ไปเปลี่ยนแคมไปทำอะไรมานั่นคืออีกประเด็นหนึ่งเพราะครูก็ย้ำเสมอว่า ครูตอบหรือแก้ปัญหารถเดิมเป็นหลักพวกรถโมรถแต่งรถซิ่งคือครูยอมรับว่าคือครูไม่ถนัดครูไม่ได้ชำนาญนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามนี้ครับ ตั้งระยะห่างวาล์วตามค่ามาตรฐานโรงงานเหมือนเดิมครับ ส่วนท่านจะไปดูจากช่องไหนมาจะมาบอกว่าไอ้นั่นไอ้โน่นไอ้นี่ตัวรถกำลังอัดมันสึกหรอต้องตั้งน้อยตั้งเพิ่มกว่าเดิมคือครูยังยืนยันครับตั้งเท่าเดิมครับ นะ นั้นคำถามนี้ครูตอบให้แล้วนะฮะสั้นๆง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดตั้งเท่าเดิมแล้วมันยังมีปัญหาอะไรอยู่คือคุณก็ต้องไปตรวจสอบก่อนว่า จมูกแคมมันสึกไหม นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะเดี๋ยวครูไปเอาตัวอย่างเพลาลูกเบี้ยวมาให้ดูหนึ่งอันนะครับ อ่ะกลับมารับชมมันต่อนะครับกวานพี่ปุ้ยไปหยิบมาให้เนี่ยนะครับอย่างอันเนี้ย อันนี้มันเป็นเพลาลูกเบี้ยวหรือ camshaft ของรถคาวาซากิคาเซ่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ก็เครื่องเดียวกับคาวาซากิเชียกับ เค เอส อาร์ นั่นแหละเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยเจ้าของรถเขาใช้จน จมูก แคมที่มันเคยโด่งๆเหมือนจมูกฝรั่งนะครับเนี่ยใช้จนมันจะกลายเป็นกลมเป็นตัวโอละ ถ้าอย่างเงี้ยท่านจะตั้งวาล์วตามสเปคตามมาตรฐานท่านจะใช้ฟิลเล feeler gauge เอาเข้ามาจาก ยู เอส เอ เอามาจากเยอรมันเอามาจากไหนมันก็ไม่ได้ทำให้รถของท่านสตาร์ทติดได้ง่ายขึ้นหรือเดินเบาได้ ชัดเจนเลยนะครับคำถามแรกตั้งตามมาตรฐาน นะฮะ ทีนี้มาดูคำถามที่สองนะครับ เขาบอกว่าน้ำยาหม้อน้ำหรือน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยที่มันอยู่ในรถเนี่ยมันเป็นสีเขียว เสร็จแล้วเนี่ยเขาไปซื้อมาใหม่แล้วมันคนละสี เติมใส่ลงไปได้เลยไหมนะครับถ้าตอบแบบเอาหลักวิชาการหน่อยนะครับคือมันไม่สมควรจะเติมครับ เพราะว่ามันต่างยี่ห้อสารเคมีหรือสารปรุงแต่งบางอย่างเนี่ย มันไม่อะมันมันอาใช้คำว่ามันอาจจะไม่เข้ากันแล้วถ้าเกิดเติมลงไปเนี่ยมันอาจจะทำปฏิกิริยาทางเคมีกันแล้วอาจจะเกิดผลเสีย ทำให้ซีลปั๊มน้ำโอลิงหรือ ชิ้นส่วนต่างๆที่น้ำหล่อเย็นเนี่ยไปถึงเนี่ยอาจจะเกิดการกัดกร่อน เพราะนั้นถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าท่านซื้อมาใหม่ ครูก็แนะนำว่าท่านยอมเสียเวลาหน่อยนะครับ ถ่ายน้ำยาหม้อน้ำหรือน้ำยาหล่อเย็นเก่าออกไปนะแล้วก็เติมน้ำยาใหม่ นะทีนี้บางท่านอาจจะบอกว่าถ่ายของเก่าออกไป มันก็ยังเหลือน้ำยาหม้อน้ำหรือน้ำยาหล่อเย็นเก่าอยู่มันไม่ได้ออกร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านคิดได้คือครูก็คิดได้และคือครูก็รู้เหมือนกัน นะครับเวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสมมุตินะครับท่านเคยใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้อ เอ อยู่ เสร็จแล้วเนี่ยมีคนเขากล่าวว่าน้ำมันเครื่องยี่ห้อ B ดีดีกว่าอ่ะท่านก็ไปซื้อน้ำมันเครื่องยี่ห้อ B มาใหม่ ท่านก็ถ่ายน้ำมันเครื่องยี่ห้อ A ออกคือครูจะถามว่าแล้วน้ำมันเครื่องยี่ห้อ A มันออกหมดไหมครับคำตอบคือมันก็ออกไม่หมดครับเพียงแต่มันจะมีเหลือตกค้างอยู่บ้าง ถ้าอย่างเงี้ยมันยังโอเคเพราะว่าถือว่าได้ถ่ายของยี่ห้อเก่าออกไป ส่วนมันจะถ่ายออกไปได้กี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์คือครูไม่เคยมานั่งทำวิจัยนะครับแต่ถือว่าเขาก็ทำกันโดยทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดว่ามันคนละยี่ห้ออย่างกรณีคำถามเนี่ยคือครูก็ตอบว่ามันไม่สมควรจะทำ น่าจะถ่ายของเก่าออกไป แต่ถ้าเกิดมันเป็นเหตุฉุกเฉิน นะรถของท่านเป็นน้ำมันเครื่องยี่ห้อ A แล้วยี่ห้อ A ที่ท่านขับไปในพื้นที่นั้นนะเขาไม่มีท่านเอายี่ห้อ B มาเติม มันดีกว่าน้ำมันเครื่องขาดน้ำมันเครื่องแห้งแล้วเครื่องยนต์พัง ไอ้ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยนะถ้าเกิดในระหว่างที่ท่านไปออกทริปเนี่ยแล้วช่วงพักท่านมาตรวจสอบและน้ำยาหม้อน้ำท่านมันพร่อง แล้วท่านไปซื้อมาใหม่มันคนละสี ถ้าในกรณีอย่างเงี้ยโอเคครับเราต้องเติมเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไม่งั้นถ้าเกิดมันพร่องต่อขับไปเนี่ยความร้อนเครื่องยนต์มันสูงเครื่องยนต์มันฮีทเครื่องยนต์เสียหาย นั้นท่านก็ต้องแยกถ้าไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไร ถ่ายของเก่าทิ้ง นะแล้วบางยี่ห้อเวลาท่านถ่ายน้ำยาหล่อเย็นหรือน้ำยาหม้อน้ำทิ้งเนี่ย มันจะมีน็อตหรือมีสกรูไล่ลมท่านต้องไล่ลมให้เป็นด้วยนะครับถ้าเกิดท่านไล่ลมไม่เป็นเนี่ย อาจจะเจอปัญหาเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำแล้วเครื่องฮีทได้ นะท่านก็ต้องไปศึกษาในคู่มือการใช้งานจะมีบอกอยู่ นะครับ แล้วก็คำถามที่สาม Suzuki อาร์ ซี แปดสิบ ขึ้นเนินแล้วรถมันไม่ค่อยมีแรง มันเป็นที่อะไร เนี่ยคำถามง่ายๆแค่เนี้ยนะฮะแต่จากประสบการณ์ที่ครูเคยเจอเคยแก้ไขเนี่ยมันตอบได้ตั้งหลายข้อ เราเอาแบบตอบแบบง่ายๆแบบบ้านๆก่อนเลยข้อที่หนึ่ง เครื่องยนต์มันหลวม ก็จริงไหมล่ะครับมันผ่านการใช้งานมานานนะครับเครื่องยนต์มันก็สึกหรอแล้วประกอบกับมันแค่กี่ซีซีครับ อาร์ ซี แปดสิบ คิดเป็นเลขกลมๆเป๊ะๆเลยก็ได้เครื่องยนต์แค่แปดสิบซีซี ใช่ไหมครับแปดสิบซีซีแล้วใช้งานมานานเข้าเรี่ยวแรงมันก็ต้องทำไมครับถดถอยไป นะ สอง นะครับอาจจะเกิดจากคลัตช์ของท่านหมด นะ Suzuki อาร์ ซี ใช้คลัตช์อัตโนมัติสองชุดนะครับอ่ามีชื่อคลัตช์ตามศัพท์เทคนิคของ Suzuki ว่าระบบคลัตช์ พี อี ซี เอส อาจจะหมดแค่ชุดเดียวหรืออาจจะหมดทั้งสองชุด นะที่เกี่ยวกับคลัตช์ หรือใช้คำว่าหรือ คลัตช์ไม่หมด แต่ใช้มานานนะวัยรุ่นชอบสับโดดชอบยกล้ออะไรอย่างเงี้ย คลัตช์อาจจะลื่น ก็เป็นไปได้ หรือ อาจจะมีใครก็ได้มือบอนทำไมครับไปปรับตัวตั้งคลัตช์ แล้วปรับแล้วตั้งไม่เป็นตั้งไม่ถูก ก็จะทำให้เวลารถเครื่องยนต์เนี่ยมันมีภาระเนี่ยตอนขึ้นเนินตอนบรรทุกของหนักๆเนี่ย มันไม่มีเรี่ยวแรง นะเพราะนั้นตรงคลัตช์คลัตช์หมด คลัตช์ลื่น ปรับตั้งคลัตช์ไม่ถูก อ้าวแล้วมันเป็นตรงไหนล่ะครูก็งานก็ไม่ได้อยู่ตรงหน้าครูแล้วครูจะตอบเป๊ะๆได้ยังไงล่ะครับ เนี่ย ต้องเข้าใจด้วยนะถามมาอย่างนี้คือครูก็ต้องตอบไปอย่างนี้แล้วครูก็พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปว่า คำตอบของครูไม่ได้ถือเป็นที่สิ้นสุดอาจจะฟุกถูกหรือที่ตอบไปเป็นสิบสิบข้อไม่ถูกเลยก็เป็นไปได้นะ อ่ะดูต่อไปครับ ข้อที่สาม ท่อไอเสียตันครับ สองจังหวะจะเจอปัญหาท่อไอเสียตัน ครูเคยยกตัวอย่างเนี่ยนะครับรถป๊อปพี่ปุ้ยอ่ะไอฮอนด้าดีโอฮอนด้าไดโออ่ะไดโออะไรของเขาเนี่ยแหละ อ่าปกติพี่ปุ้ยเนี่ยบิดได้แปดสิบเก้าสิบ เขาบิดนะคือครูไม่เคยบิด เสร็จแล้วพอใช้ใช้ไปเนี่ยมันบิดได้ประมาณสี่สิบไม่เกินห้าสิบ เม็ดก็เปลี่ยนสายพานก็เปลี่ยนอะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับระบบส่งกำลังงานเพราะรถดีโอไดโอมันเป็นรถป๊อปรถส่งกำลังงานด้วยสายพานพี่ปุ้ยเขาเป็นช่างเขาก็เปลี่ยนมันก็ไม่หาย พอไม่หายปุ๊บก็บ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเงี้ย รถวิ่งได้ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย บ่นครูก็ได้ยินคือครูก็รำคาญนะบ่นครูเลยบอกว่าไปเอารถมาให้ดูหน่อยกันละกันถ้าแก้ไม่ได้เอามาให้ดูหน่อย ก็พี่ปุ้ยเขาสะดวกเขาขับมาให้ครูดูปรากฏพอขับรถมาคือครูได้ยินเสียงท่อเนี่ยคือครูก็บอกเลยว่า ท่อไอเสียมันตัน แล้วเวลาครูบอกว่าตรงนี้มันมีปัญหาเนี่ย ทั้งพี่ปุ้ยเองหรือหลายๆคนมักจะบอกว่า เพิ่งทำมาเพิ่งเปลี่ยนมาเพิ่งซ่อมมาครูก็เลยบอกว่าก็แล้วแต่พี่ปุ้ยกันละกันแต่ผมแต่ครูเนี่ยวิเคราะห์แล้วเนี่ยท่อไอเสียเสียงมันเงียบผิดปกติ นะพี่ปุ้ยก็บอกเพิ่งผ่าท่อมาไม่นานก็แล้วแต่พี่ปุ้ยครับ แต่แล้วทนทนอะไรนะทนขับขี่ด้วยความเร็วสามสิบสี่สิบไม่ไหวก็เลยตัดสินใจถอดท่อไปให้ร้านที่เขารับผ่าท่อผ่า ผ่ามาเขาเหมาเป็นกองครับพอผ่าเสร็จเอากลับมาใส่มันก็บิดได้หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบใกล้เคียงกับของเดิม เพราะนั้นรถของท่านคันเนี้ย อาร์ ซี เนี่ยอาจจะเจอปัญหาท่อตัน สามแล้วนะทีนี้ไปดูสี่ คาร์บูเรเตอร์ ถ้าในกรณีท่านทำไมครับท่านไปถอดล้างคาร์บูเรเตอร์ท่านอาจจะปรับจูนคาร์บูเรเตอร์ไม่ถูกนะฮะ รถคาร์บูเรเตอร์สมัยก่อนที่เข็มเร่งอ่ะมันจะมีล็อกให้เสียบอยู่ห้าล็อก นะบางที นะเราไปล้างคาร์บูเรเตอร์ อ่าคนสูงอายุขับช่างอาจจะหวังดีทำไมครับแปลตัวคลิปล็อก นะล่นจากเข็มเข็มสามล็อกสามไปเป็นอะไรครับล็อกหนึ่งล็อกสอง มันจะประหยัดน้ำมันแต่มันวิ่งไม่ออก นะ มันเป็นไปได้นะครับแล้วครูก็เคยบอกแล้วว่า หลายๆคนคิดว่าคาร์บูเรเตอร์มันเป็นเรื่องง่ายเห็นคนนู้นคนนี้มาถอดมาบอกจูนนั่นโน่นนี่ ท่านลองไปเจอคาร์บูเรเตอร์ที่มันผ่านการรื้อผ่านการเปลี่ยนอะไร แล้วปรับจูนจนชิ้นส่วนข้างในมันชำรุดเสียหาย มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เขามาทำคลิปให้ท่านชมนะครับ ข้างในวงจรของมันค่อนข้างจะซับซ้อนพอสมควร แล้วโดยเฉพาะที่ครูย้ำเสมอ พวกที่ชอบไปถอดไส้กรองอากาศออก อันเนี้ยเวลาสิ่งสกปรกมันเข้าไปอุดตันเนี่ย แล้วเวลาเราล้างเนี่ยด้วยน้ำมันเบนซินแล้วลมเป่าเนี่ยบางทีมันออกไม่หมดมันอุดตันอยู่ในวงจร นั้นถ้าไม่รู้จริงคาร์บูเรเตอร์ครูเขาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมัน ขนาดรถที่เขามาให้ครูซ่อมเนี่ยตอนนี้ Honda Dream Dream คันขาวเนี่ยเดี๋ยวว่างครูจะมาติดเครื่องให้ดู ครูผ่าเครื่องเปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยนะครับแต่คาร์บูเรเตอร์ลูกเนี่ยมันเป็นคาร์บูเรเตอร์ของเทียม แล้วมันไม่ใช่คาร์บูเรเตอร์ของเทียมธรรมดานะครับมันโดนช่างที่ทำมาก่อนหน้าเนี่ยหรือล้างยำจนมันเละ แล้วครูมาทำเครื่องใหม่มาผ่าเครื่องใหม่ปกติเนี่ย ทำเสร็จล้างคาร์บูเรเตอร์ให้จะติดง่ายเดินเบาได้เร่งติดมือ คันเนี้ย กระทืบไปเลยฮะหลายทีกว่าจะติด ติดก็เดินเบาไม่ได้ นะเร่งก็เร่งไม่ได้ นั้นเรื่องกำลังอัดคือครูตัดเลยฮะไม่ใช่แล้วเพราะครูเป็นคนผ่าคือครูประกอบพวกวาล์วพวกอะไรต่างๆเวลาพี่ปุ้ยบดเวลาไปปาดบ่าวาล์วมาเอากลับมาที่โรงเรียนเนี่ย คือเช็คเติมน้ำมันเอาลม test เลยเพื่อความสบายใจแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ระบบจุดระเบิดเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะมันเป็น เอ ซี ไฟโดดออกเป็นปกติแต่ตอนเนี้ยมันเหลือที่คาร์บูเรเตอร์ เพราะฉะนั้นในกรณีท่านได้คาร์บูเรเตอร์ของเทียมมาอย่างเงี้ย แล้วผ่านการปรับจูนยำเปลี่ยนนมหนูตัวเล็กตัวใหญ่มามั่วไปหมด แล้วท่านก็ไปดูคลิปเขาบอกถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้างแล้วปรับจูนเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเจออย่างที่ครูว่ามามันเอาไม่อยู่ครับ <laughs> เพราะนั้นก็เป็นเรื่องอะไรครับคาร์บูเรเตอร์นะคือครูไม่รู้ไปปรับจูนไปเปลี่ยนนมหนูเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าอย่างไร อ่ะ ถัดไปครับ เป็นเรื่องของสเตอร์ นะท่านไปลงสเตอร์หรืออัตราทดให้มันต่ำกว่าเดิม ปลายมันไหล แต่ต้น ไม่มีแรงครับ แล้วยิ่งเวลาไปเจอเนินอย่างเงี้ยยิ่งไปกันใหญ่เลย นี่ครูยกตัวอย่างสมมุติอย่างนี้นะครับอ่า สมมุติว่ารถยี่ห้อหนึ่งรุ่นหนึ่งเนี่ยเขาผลิตมาจากโรงงานเนี่ย เขาใช้สเตอร์หน้าสิบห้าสเตอร์หลังสามสิบห้า วิธีหาอัตราทดเนี่ยมันไม่ยากเลยครับท่านเอาสเตอร์หลังตั้งสามสิบห้าฟันตั้งแล้วหารด้วยสิบห้าจะได้เป็นอัตราทดออกมา คือเขาออกแบบมาสำหรับการขับขี่ใช้งานทั่วๆไป ทีนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งท่านจะต้องย้ายไปทำมาหากินที่ทางภาคเหนือนะแล้วทางภาคเหนือเนี่ยมันจะมีแต่ดอย แล้วเกิดท่านไปลงสเตอร์หลังจากสิบห้า สามสิบห้านี่คือครูสมมุตินะวัยรุ่นก็ชอบลงสเตอร์หลังเล็กๆบางคันเนี่ยสเตอร์เนี่ยเท่าเกือบจะเล็กกว่าดุมสเตอร์เลย สมมุติท่านไปลงสเตอร์หลังไปสักสามฟัน เป็นสิบห้า สามสอง ถ้าท่านขับบนพื้นเรียบออกตัวจะอืดนิดนึงแต่ปลายมันจะไหล แต่ถ้าเกิดท่านไปอยู่ภาคเหนือท่านใส่สิบห้า สามสองเนี่ย มีปัญหาแล้วครับ มันขึ้นดอยไม่ไหว เพราะนั้นคนคนท้องถิ่นคนพื้นที่เขาก็จะรู้ครับว่าถ้าจะต้องขับรถขึ้นดอยนะครับถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกภู เขาจะต้องทำไมครับไปเพิ่มฟันสเตอร์หลังเพราะเขาเน้นใช้งานเขาเน้นเรื่อง torque เน้นเรื่องของแรงบิด เขาไม่ได้เน้นเรื่องเขาไม่ได้เน้นเรื่องความเร็วปลาย แต่ถ้าเกิดกรุงเทพปริมณฑลอย่างเงี้ยวัยรุ่น ไม่ได้เน้นต้นเท่าไหร่เน้นปลายหลายๆก็คือไปลงสเตอร์หลัง ซึ่งตรงนี้คือครูไม่ทราบนะสเตอร์ของท่านกี่ฟันอะไรยังไงครูก็ไม่ทราบ นะ ถัดไปครับอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของระบบจุดระเบิด ถ้าท่านมีความรู้อย่างถูกต้องเนี่ยนะครับเวลาอยู่ในรอบเดินเบาเนี่ย หัวเทียนเนี่ยนะฮะหรือระบบจุดระเบิดเนี่ยมันจะจุดระเบิดล่วงหน้าก่อนถ้าภาษาช่างเขาเรียกง่ายๆว่าไฟแก่ แต่มันเป็นไฟแก่ที่ถูกต้องตามมาตรฐาน ครูสมมุตินะครับว่า มันจะจุดระเบิดล่วงหน้าสิบองศาก่อนศูนย์ตายบน นะฮะ before top dead center นะสิบองศาก่อนศูนย์ตายบน ที่เดินเบา ทีนี้พอเวลาเราเร่งเครื่องเนี่ยไฟมันจะต้องมีการ advance เร่งให้นี่คือครูสมมุตินะครับ มันก็จะเร่งไปให้สูงสุดคือสิบห้าองศา แล้วหลังจากนั้นระบบมันทำการล็อกว่าถ้ารถเดิมๆเนี่ยจะให้ไฟแก่ล่วงหน้าได้สูงสุดแค่สิบห้าองศา เพื่อป้องกันชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันชำรุดหรือเสียหายก่อนเวลาอันควร แล้วครูก็เคยเจอในกรณีแบบนี้นะครับ กล่องมันไม่เร่งไฟจุดระเบิดแก่ให้ แถมเวลาเร่งเครื่องมันนั้นกลับกลายเป็นไฟอ่อน แทนที่จากสิบมันจะเป็นเท่าไหร่ครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าปรากฏว่ากล่องมันกลับทำอย่างนี้ครับจากสิบเหลือเก้า แปด เจ็ด หก ห้า รถไม่มีแรงครับ นะฮะซึ่งตรงเนี้ย คือที่โรงเรียนครูมี timing light สมัยก่อนนะครับ เอา timing light ไปส่องครับแล้วเห็นเลยฮะ F ไม่ยอมถอยหลังครับแต่ F กลับเดินหน้า ถ้า F เครื่องหมาย F มันเดินหน้านั่นคือไฟมันอ่อนนะฮะถ้าไฟแก่ F มันจะถอยหลัง ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของระบบจุดระเบิด กล่องของท่านมีปัญหาหรือเปล่าคือครูไม่รู้ และสุดท้าย ระบบของท่านดีหมดทุกอย่างเลย แต่รถของท่านมันแค่แปดสิบซีซี แล้วครูสมมตินะครับสมมติคนขับหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล เป็นไงฮะ เครื่องยนต์แค่แปดสิบซีซีแต่ต้องแบกภาระแบกโหลดคนขับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล อ่ะรถครูให้ไปอีกแปดสิบกิโล สองร้อยกิโลครับ ครูก็เคยเห็นในคลิปใน YouTube นะครับที่พวกวัยรุ่นเขาถ่ายกันมา เป็นไงฮะ ถ้าถ้าหุ่นผอมๆอย่างครูอย่างเงี้ยหนักห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสองอย่างเงี้ย แล้วไปทำไมฮะไป test รถอยู่ริมคลองชลประทานอย่างเงี้ย อะไร drag bike quarter mile อะไรอย่างเงี้ยเออหุ่นอย่างเงี้ยมันยังโอเคใช่เปล่าพี่ปุ้ย แต่บางคนน่ะหนักเป็นร้อยอะครับ อะไรนะเขาบอกว่าหุ่นน่ะมันไม่ให้แต่ใจมันทำไมครับใจมันรัก คือเห็นแล้วสงสารรถครับ นะฮะ ไม่ได้ดูสภาพรถเลยนะครับ เออถ้าหนักเป็นร้อยอย่างเงี้ยคุณควรจะไปขับอะไรครับ พี ซี เอ็กซ์ ไปขับ เอ็น แม็กซ์ X-Max Forza เออไปขับ Honda Rebel อะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้หนักร้อยยี่สิบกิโลแต่มาขับอะไรฮะ Suzuki RC แปดสิบ คือครูไม่ได้บูลลี่นะครับคือครูก็ตอบไปอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวหาว่าไปแซะมันเหมือนอะไรครับช้างขี่มดอ่ะ <laughs> นะครับหรือนอกจากนี้อาจจะมีอะไรครับปัญหาอะไรครับเบรกติด เบรกฝืด มันมีผลหมดหลายอย่างนะครับถ้าเอารถมาที่โรงเรียนเนี่ยคือครูก็จะไปตรวจสอบการตรวจสอบของครูง่ายๆไล่จากง่าย ไปหายาก ไล่จากถูกไปหาแพง ไล่จากสิ่งที่ตามือเราสามารถตรวจสอบสัมผัสได้ อะไรที่มันยากๆต้องวิเคราะห์ยากๆเก็บไว้ทีหลัง นะคือครูก็ อ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะครับไส้กรองอากาศนะครับรถสมัยก่อนเนี่ยไส้กรองมันเป็นฟองน้ำเวลาใช้งานไปนานๆเข้าเนี่ยไส้กรองฟองน้ำมันเปื่อยมันยุ่ย บางทีไส้กรองที่เปื่อยยุ่ยเนี่ยมันอาจจะเข้าไปอุดตันอยู่ในคาร์บูเรเตอร์ ก็ลองไปเปิดตรวจสอบดู แต่ถ้าเกิดว่ารถคันนี้เจ้าของรถคันนี้อยู่ต่างจังหวัด อันนี้นะคือครูตอบเลยนะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ส่วนใหญ่คือ ไม่ใส่ไส้กรองอากาศ นะครับแล้วก็วิ่งดูดสดเข้าไปทุกวันทุกวัน ฝุ่นก็จะเข้าไปสร้างความสกปรกความเสียหายให้กับอะไรครับคาร์บูเรเตอร์ นะฮะหรือถ้าเกิดมันเลวร้ายไปกว่านั้น ซีลข้อเหวี่ยงทำไมครับ รั่ว นะสองจังหวะถ้าซีลข้อเหวี่ยงรั่วก็มีปัญหาแล้วนะครับสตาร์ทติดยากเดินเบาไม่ได้ไม่มีแรงนะครับแล้วถ้าเกิดซวยสุดๆเลยนะครับซีลข้อเหวี่ยงรั่วเนี่ยอาจจะเจอปัญหาเครื่อง overrun ได้นะครับ เออ ก็ เป็นคำแนะนำจากครูนะฮะแต่ไม่ได้ถือว่าเป็นคำตอบที่สิ้นสุด แค่คำถามง่ายๆแต่วิเคราะห์มาตอบได้ตั้ง ห้าหก ข้อนะครับท่านก็ลองไป ตรวจสอบดูถ้าตรวจสอบแล้วมันเจอตรงไหนอย่างไรก็ ช่วยคอมเมนต์มาบอกครูด้วยว่าอ๋อมันเป็นตรงนี้ครับครูแล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่ในหัวข้อที่ครูตอบไปคือครูก็จะบอกว่า โคตรฟุกเลยที่ครูวิเคราะห์แล้วมันถูกนะฮะ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ